คนนั้นใช่ไหมพี่ไอไอไอเจิดใช่ไหมพูดชื่อเลยนะ
อ่ะผมเรียกเขาให้เจิดเลยอะ
เขาจริงๆผมก็ไม่อยากมีหรอกพี่ประเด็นอะไรพวกเนี้ยดราม่าอะไรพวกเนี้ย แต่คนดูเขา
แล้วมึงบอกมึงจะปรับตัวไง
ไม่ผมผมก็ปรับแล้วพี่ผมพยายามแล้วแต่ว่าแกเปิดมาอย่างเงี้ยพี่
ไอ้เจิดด้วยนะจะมาเปิดไอ้จอน
ผมโดนเปิดมาผมยอมไม่ได้ผมขอแค่รอบนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่ผมยอมไม่ได้รอบนี้ผมก้าวขึ้นเรือมาแล้วอะพี่มันถอยหลังกลับไม่ได้อะมัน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 ไหลทวนกระแสน้ำไม่ได้พี่เข้าใจไหม
ถ้ากูกับพี่เนมรู้ว่ามึงโกหกคือพวกกูไม่ยุ่งกับมึงอะนะ
เรื่องจริงพี่ได้เลยอะไรก็ได้ให้เลิกยุ่ง report อะไรก็ได้เลยเรื่องจริงหมดเลยพี่
ขอระบายตรงนี้หน่อยได้ไหมว่าจอนอ่ะมันไม่ใช่ลูกผมอ่ะเอาตรงๆตรงนี้เลยนะแม่งไม่ใช่น้องผมด้วยแล้วทำไมเนี่ยเวลามันไปมีปัญหากับคนอื่นเวลามันไปด่าคนอื่นคนดูทำไมต้องมาบอกให้ผมวะคือมันต้องบอกเอ้ยพี่เนมไปจัดการจอนหน่อยพี่เนมไปจัดการจอนหน่อยมันไม่ใช่ลูกผมมันไม่ใช่ลูกแคนผมแล้วมันก็ไม่ใช่น้องผมด้วยเอาพูดตรงๆตรงนี้เลย อ่ะเอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจโหลนะครับส่วนสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันทุกคนวันนี้จะเรียกจอนมาคุยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้มันตอบรับแล้วใช่ไหมโฟนว่ามันจะมา
ใช่พี่คนตามไม่ให้
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนโฟนเราคุยกันก่อน
ได้ได้ได้พี่
นัดไว้กี่โมง
ประมาณสองทุ่มยี่สิบเกือบครึ่งแล้วพี่ประมาณนั้น
อ่าได้โอเควันนี้ตอนโฟนมาโฟนก็ถามมันนะว่าเออทำไมมันถึงถึงไปด่านะแล้วก็บอกไปเลยว่าถ้าสมมุติว่ามันเลื้อนอ่ะคือถ้ามันเข้ามามันเลื้อนมึงมึงพูดแทนพี่ไปเลยว่าพี่พี่ไม่เอาแล้วนะพี่ไม่คุยกับมันแล้วแล้วก็คือมันกับพี่คือจบกันก็คือเอางี้ผมขออนุญาตว่าผมไม่คุยกับมันนะเพราะว่าเผื่อมันเลื้อนอีกผมไม่อยากคุยกับคนเลื้อนอีกเก็ตใช่ไหมคนดูผมไม่อยากคุยกับคนที่มันเลื้อนอีกนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่คุยกับมันอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมันมาทำตัวแบบนี้ผมก็ยิ่งไม่อยากคุยกับมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันเลื้อนผมขออนุญาตไม่คุยกับมันเลยนะครับคนดู โอเคโฟนถามมันแล้วกันว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นกลางนะเอาเป็นกลางเอาเป็นกลางไว้นะโฟนนะ
ได้พี่
บอกไปเลยว่าพี่ฟังอยู่ได้เลยไม่เป็นไร เอาจริงๆนะคนดูคือผมพูดตรงนี้เลยนะว่าไอ้จอนอ่ะไม่ใช่ลูกผมนะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลามันทำอะไรผิดอ่ะมันทำไมทุกคนต้องทักมาหาผมหลังไมค์ตลอดนะทักมาผมแบบเป็นเอาง่ายๆผมไม่ได้พูดโม้นะเป็นพันคนอ่ะ
มาเนี่ยพี่
เออทักมาบอกผมอ่ะ
ไอจอน
อ่า
เรื่องไอ้จอนอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราขอ
ครับ
มึงเปิดกล้องดิ
ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยคุยท้ายคลิป
เฮ้ย พี่เนมสวัสดีครับพี่ผมขอโทษนะพี่
มึงขอโทษอะไรมึงเปิดกล้องก่อนดิ
อะไรเข้ามาขอโทษกูเฉยเลย
มึงรู้ไหมว่ามีคนแบบมาเล่าให้กูเล่าให้พี่เนมฟังว่าแบบมึงไปเลื้อนใส่คนนู้นคนนี้มามันจริงปะ
เหมือนรู้ตัวเหมือนรู้ตัวมันมันมาขอปุ๊บขอโทษเลยอ่ะ
มัน มัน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 ไม่ไม่เชิงคำว่าเรือนนะพี่คือคนนั้นใช่ไหมพี่ไอไอไอเจิดใช่ไหมพูดชื่อเลยนะ
อ่ะผมเรียกเขาให้เจิดเลยอะ
ใช่ก็ชื่อช่องมันชื่อไอเจิดนี่ ไอ้เจิดเกมซิ่งเนี่ยชื่อชื่อช่องมัน
อืม
ทำไมพี่อืม
มึงมึงมีอะไรเขามึงถึงไปได้
ไม่มีนะ
มึงอยากเจอ
อ๋อไอไอคลิปที่แกเพิ่งลงไปใช่ไหมพี่
อืม
เหมือนมันรู้ตัวนะเหมือนมันรู้ตัวนะเหมือนมันรู้ตัวแล้วเหมือนมันรู้ตัวแล้ว
ไม่คือแกเปิดเปิดผมก่อนพี่แกไปเอาคลิปเก่าผมมาแล้วก็เปิดผมก่อนผมจริงๆผมอะไม่ได้อยากมีประเด็นหรือไม่ได้อยากมีอะไรเลยตอนนี้ผมพยายามทำตัวที่ดีที่สุดผมพยายามปรับปรุงตัวแบบ
อืม
กับคนดูกับใครผมตอบดีหมดผมพูดดีหมดพี่แต่เนี่ยผมผมยอมไม่ได้จริงๆอะพี่ แกเปิดมาก่อนอะแกเปิดมาก่อน
เจอเนี่ยนะทำมึงก่อน
เป็นไปได้เหรอวะไอ้เจิดเนี่ยนะจะทำเองก่อน
ใช่
แน่ใจเหรอ
ใช่คือคือตอนนี้ผมก็มีแคนมีอะไรแล้วแล้วแกก็เปิดมาผมก็ยอมไม่ได้ด้วยอะพี่ เขาจริงๆผมก็ไม่อยากมีหรอกพี่ประเด็นอะไรพวกเนี้ยดราม่าอะไรพวกเนี้ย แล้วคนดูเขา
แล้วมึงบอกมึงจะปรับตัวไง
ไม่ผมผมก็ปรับแล้วพี่ผมพยายามแล้วแต่ว่าแกเปิดมาอย่างเงี้ยพี่ผมก็เป็นหัวแคนแล้วตอนนี้ก็มีลูกแคนอะไรพวกเนี้ยพี่
ใช่เหรอ
ผมก็ต้องตอบโต้บ้าง
ไอ้เจิดเนี่ยนะจะมาเปิดไอ้จอน
ตอนแรกมึงก็ไม่มีประเด็นอะไรกันใช่ปะแต่มึงโดนก่อน
ใช่พี่แกไปเจอคลิปเก่าที่ผมเคยลงไว้เมื่อตอนสมัยผมเรื้อนนะพี่และแกคิดว่าแบบเป็นคลิปปัจจุบันมั้งแกน่าจะเข้าใจผิดแล้วแกก็เลยเปิดมา
อืม
แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยพี่เนมฟังอยู่ตอนเนี้ย
ว่าพี่พี่เนม ผมผมเปลี่ยนไป
เขาไม่คุยกับมึงหรอก
ผมผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆถ้าพี่ฟังอยู่นะพี่ผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆพี่
อืม
ทุกเรื่องทุกอย่าง
อืม
การพูดการกระทำอะไรทุกอย่างผมเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่า อาจจะมีนิดนึงเพราะผมโดนเปิดมานะพี่อันนี้ผมขอเลยอันนี้เรื่องนี้ผมขอแบบ กับคนดูกับคนอื่นผมผมไม่เลือนอย่างนี้พี่แต่อันนี้ผมขอเลยแกเปิดผมมาจริงๆ
ไม่มึงรู้ไหมว่าตอนพี่เนมจะคุยกับมึงอะนะจะดีกับมึงอะนะรู้ปะแล้วแม่งเขาก็แบบไม่ไว้ใจแล้วอะ
ใช่เหรอวะ
ไม่พี่ผมไอ้นี้ผมขอ ขอรอบนี้แบบ คือผมก็ไม่อยากมีเหมือนกันแต่แกเปิดมาแล้วอ่ะพี่ผมมีเป็นหัวแคนด้วยอะไรตอนนี้มันก็ยอมไม่ได้แล้วพี่ผมก้าวขึ้นเรือมาแล้วอะพี่มันถอยหลังกลับไม่ได้อ่ะมัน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 ไหลทวนกระแสน้ำไม่ได้พี่เข้าใจไหม
อืมอืม แล้วมึงจะเอาไงต่ออะ
ผมก็ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละพี่แต่ขอรอบนี้แบบปรับปรุงตัวอยู่นะพี่ไม่ได้ว่าผมแบบเลื้อนหรืออะไรผมกลับมาเลื้อนไม่ได้ไม่ใช่นะพี่ พี่เนม
อืม
พี่เนมฟังอยู่ไหมพี่
เออกู
เออเขา
ผม
ฟังอยู่
ฟังอยู่
ผมไม่ได้กลับมาเลื้อนผมขอแค่รอบนี้เพราะ ผมโดนเปิดมาผมยอมไม่ได้ผมขอแค่รอบนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่ผมยอมไม่ได้รอบนี้
อืม
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะพี่เพราะจอนมันจะเกิดด้วย
อืม มึงมึงมึงว่ามันใช่เหรอวะว่าเจิดมันจะไปเปิดก่อนมันมันจริงเหรอวะ
ผมยังถามอยู่เลยว่ามึงแน่ใจเหรอว่าแบบเจอเปิดมึงก่อนอะมึงแน่ใจจริงๆเหรอ
เออ ที่มันเป็นไปได้เหรอวะไอ้เจิดมันไม่น่าทำนะพี่ว่าโกหกปะ
ฝนมันมันจะมันมันจะกล้าโกหกกับเราเหรอพี่มันอยู่ต่อหน้าพี่อะนะมันไม่น่าโกหกหรอกมั้ง
เออพี่พี่แต่พี่พี่มองว่าเอ๊ะทำไมมัน มันถึงมันถึง แต่ถ้ามันโดนเปิดก่อนก็พอ get นะเออพอ get อยู่อย่างมันเป็นเป็นมันอย่างที่มันพูดเมื่อกี้เนาะเออแบบว่ามันมันโดนเปิดก่อนแล้วถ้าจริงนะถ้ามันโดนเปิดก่อนแล้วมันจะปกป้องตัวเองปกป้องลูก
ไอพี่ อืม
clan มันก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่มันควรทำแล้วแหละเพราะว่าถ้าในมุมกูกูเป็นหัว
อืมอืม
clan แล้วแบบกูโดนจิ้มอะไรเงี้ยกูก็ต้อง protect หรืออะไรกับลูก clan กูบ้างแหละประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อืมงั้นใช่เจิดเหรอเจิดหรือลูก clan หรือไง
ก็จะมันพูดว่าเจิดนะ
เหรอมึงลองไปถามมันใหม่ดิไม่ไม่บอกว่าหรือมันอาจกูว่ามันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยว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 คนดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมสรุปลองลองฟังแล้วเราเราลองมาสรุปพร้อมกันไปโฟนไปถามดิว่าแบบว่าเออเป็นเป็นเจิดเลยเหรอเป็นคลิปเจิดเลยหรือเป็นแค่ลูก clan เจิดหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็ถามด้วยว่าถ้ามันมันเป็นแบบเนี้ยมึงบอกมาเลยนะถ้ามันทะเลาะกันเนี่ยเอออันนี้กูไม่ยุ่งนะมันทะเลาะกันเพราะว่าเหตุผลอะไรเนี่ยมันไม่ไม่ยุ่งดีกว่าถ้าสมมติว่าเจิดมาเปิดก่อนจริงเนี่ยเออโอเคงั้นตอนเนี้ยกูยังไม่ยุ่งกับมัน
อืมอืม
แต่ถ้ามันจบเรื่องกันเมื่อไหร่แล้วค่อยกูค่อยกลับไปคุยกับมันเหมือนเดิมประมาณนั้น
พี่พี่พี่จะฟังด้วยปะ
อ่ะฟังฟังเดี๋ยวขึ้นไป
ฮัลโหล
ไอ
ว่าว่าไงพี่
มึงมั่นใจเหรอว่าเป็นเจิดไม่ใช่ลูกแคน
อ๋อลูกแคนมันก่อนนี่ว่าลูกแคนมันอะเปิดผมก่อนใช่ลูกแคนมันเปิดผมก่อนแล้วผมก็ไปด่าลูกแคนมันแล้วมันก็มาดูคลิปที่ผมด่ามันมันก็คิดว่าเป็นมันอีกอะพี่ทีนี้เรื่องมันก็เลยบานปลายมันก็เลยมีประเด็นกันแต่มันก็มาไกลแล้วพี่ผมก็กลับลำไม่ได้แล้วอะผมไม่ได้
มึง แล้วมึงไปพูดว่าเจิดเจิดกูก็คิดว่าเจิดเนี่ยนะเปิดมึงก็กูยังงงอยู่เลย
มาเลื้อน ผมมันไม่ได้เปิดก่อนเว้ยลูกแคนมันเปิดผมผมก็เลยสวนกับลูกแคนมันแล้วมันก็มาดูคลิปมันคิดว่าผมอะไปเปิด
กูยัง
Turbo จริงๆแต่ที่จริงผมอะทำคลิปสวนลูกแคนมัน
อืมแต่มึงก็เอาจริงๆมึงไม่ผิดนะที่มึงจะออกมาปกป้องตัวเองออกมาปกป้องแบบลูกแคนมึงเออ
อืม อืมอะไรถ้าเป็นอย่างนั้นนะไม่ไม่
แล้วพี่ผมเป็นหัวแคนแล้วด้วยตอนเนี้ย
เออเข้าใจ อืมเข้าใจนะ
อย่างนั้น feel ประมาณนั้น
ขอพูดนี่นะพี่จะเกิดมันจะ on the top อะพี่หยุดยังไงก็หยุดไม่อยู่อะ
โอ้ยอย่าอ่อน
อ่าๆแต่ทีพี่
สภาพว่า
นั่นแหละพี่ผมพี่เนม
มันก็ยังติดนิสัยแบบปั่นๆกวนๆของมันอยู่นะ
ผมอันนี้ผมไม่ได้จะเลื้อนนะพี่พี่ต้องดีกับผมได้แล้วผมขอโทษผมขอโทษดีกับผมได้แล้วผมผมปรับตัวแล้วพี่
ถ้ามันไม่เกิดเรื่องนี้เขาก็คงดีมึงนานแล้วมึงเชื่อกูไหมล่ะ
เออ เออ
เนี่ยผมก็เลยอยากบอกแกไงว่าผมไม่ได้จะให้มันเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้จะเลื้อนแต่ผมโดนเปิดก่อนเว้ยพี่
มึงไม่โกหกพวกกูใช่ปะ
ไม่โกหกพี่จริงๆเลยเวลาผม stream อะไรพวกนี้ผมพูดดีตลอด
เออก็อย่างนั้นพอเข้าใจ
ไม่ใช่แบบมึงมาแบบเห็นแบบพวกกูมาอย่างงี้แล้วแบบมึงแบบมาโกหกพวกกูอย่างงี้ไม่ไม่เอานะ
ไม่ไม่ไม่ได้โกหกพี่อันนี้เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm
ถ้ามึงถ้ากูกับพี่เอ็มรู้ว่ามึงโกหกคือพวกกูไม่ยุ่งกับมึงอะนะ
เรื่องจริงพี่ได้เลยอะไรก็ได้ให้เลิกยุ่ง report อะไรก็ได้เลยเรื่องจริงหมดเลยพี่
เออตามนั้นแหละ
พี่เนมพี่เข้าใจผมด้วยนะพี่ผมผมไม่ได้จะให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่าผมโดนเปิดมาก่อนนะพี่ผมเป็นหัวแคนแล้วด้วยผมยอมไม่ได้ด้วย
เข้าใจผมผมเข้าใจมันอยู่ผมเข้าใจมันอยู่ อืม
อืม
ไม่รู้อะไรมันค้ำคอเหมือนจะเป็นคำว่าศักดิ์ศรียังไงไม่รู้อะพี่คอเหมือนจะเป็นคำว่าศักดิ์ศรียังไงไม่รู้อะพี่มันเปิดมาก่อนผมก็หยุดไม่ได้ด้วยพี่
โอ้ยสภาพ
พอแล้วกูไม่คุยมึงแล้วสาระไอ้เหี้ยไปคิดดีกว่า
เอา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 
สภาพไปเลิกน่าจะเลิกคุยละน่าจะพอจับใจความได้ละมันอาจจะเป็นแบบนี้คือก่อนจะพูดนะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ กู
อืม
ขอระบายตรงนี้หน่อยได้ไหมว่าจอนอ่ะมันไม่ใช่ลูกผมอ่ะเอาตรงๆตรงนี้เลยนะแม่งไม่ใช่น้องผมด้วยนะคือมันเป็นแค่คนที่มันเคยเข้ามามีปัญหากับผมอ่ะแล้วทำไมเนี่ยเวลามันไปมีปัญหากับคนอื่นเวลามันไปด่าคนอื่นคนดูทำไมต้องมาบอกให้ผมวะคือมันต้องบอกเอ้ยพี่เนมไปจัดการจอนหน่อยพี่เนมไปจัดการจอนหน่อยมันไม่ใช่ลูกผมมันไม่ใช่ลูกแคนผมแล้วมันก็ไม่ใช่น้องผมด้วยเอาพูดตรงๆตรงนี้เลยนะแต่คือก็พอเข้าใจอยู่ที่คนดูพูดแบบนั้นว่าแบบมันว่าเออแบบเพราะว่าผมเคยไปจัดการมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันดีขึ้นคนดูก็เลยคิดว่าเออถ้าให้พี่เนมมาเคลียร์เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเข้าใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคลิปพวกนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาว่าเออเนี่ยมาเคลียร์แล้วนะถ้าสมมุติว่าผมไม่มาคุยกับมันเลยคนดูโถมด่าผมเฉยเลยแบบไม่งงเลยปล่อยไอ้จอนไปด่าพี่เจิดทำไมพี่พี่เนมทำไมไม่ดูแลน้องพี่เนมเลยน้องอะไรล่ะไม่ใช่น้องกูเลย
กูไม่ได้สนิทกับมันซะหน่อย
เออไม่รู้ครับอะไรก็ไม่รู้ดามงดราม่าอะไรไม่รู้กูเข้าไปเกี่ยวด้วยมดอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เนมรับจบ
ดึงไป
เอาง่ายๆนะเขาทะเลาะกันแต่กูโดนด่าปล่อยไอ้จอนไปเลื้อนอีกแล้วไอ้พี่เนมนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไปด่าพี่เจิดหนูเนี่ยโอ้โหกูเต็มคอมเมนต์กูหมดอ่ะเรียบร้อยพี่เนมโดนโดนยับ
<laughs> <chuckles> <chuckles>
<laughs> ไม่เป็นไรครับคนดูด่ามาเลยพี่เนมโดนรับจบเองไม่ว่าจอนหรือเจิดสุดท้ายกูเจ็บทำคลิปของเราของผมดีๆดีๆเรียบร้อยโดนไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็เข้าใจผมด้วยนะผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลยนะเขาจะทะเลาะอะไรกันเขาจะอะไรกันปล่อยเขานะเออแต่ว่าอ่ะโอเคในเมื่อคนดูพูดมาขนาดนี้ผมก็มาคุยแล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเออนู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าเอ้ยผมจะใจร้ายไม่ยอมคืนดีกับมันสักทีตอนที่มันไปด่าไอ้เจิดเนี่ยผมก็ไม่ไปคุยไม่ไปเคลียร์ให้ทำไมกูต้องไปเคลียร์ให้วะมาในเมื่อผมเข้ามาแล้วอ่าเพราะฉะนั้นผมสรุปให้นะเพราะฉะนั้นเลิกด่าผมนะผมไม่เกี่ยวนะคนดูเห็นใจผมด้วยนะผมว่ามันเป็นแบบนี้เทอร์โบเนี่ยอ่าลูก
<chuckles>
clan เนี่ยลูก clan ของเทอร์โบเนี่ยอาจจะไปด่าไอ้จอนก่อนนะด่าไอ้จอนว่าแบบเอ้ยไอ้จอนนู่นนี่นั่นแล้วไอ้จอนด้วยความที่มันแบบว่าอ่ะ feel มันเข้าใจปะว่ามันแบบมันก็ไม่ได้เป็นคนที่ยอมคนอยู่แล้วมันก็เป็นคนแบบแบบนั้นน่ะเขา get อยู่แล้วใช่ไหมพอมันโดนจิ้มมามันก็จิ้มสวนไงก็ที่มันพูดไปว่าเออเมื่อกี้มันมันเป็นหัว clan แล้วด้วยเนาะเออแล้วมันมีคนมาจิ้ม clan มันอ่ะด้วยความที่เป็นหัว clan อ่ะเนาะมันก็ต้องแบบ protect clan ตัวเองนะครับแต่การ protect ของมันอาจจะไปโดนเจิดไงเพราะว่าเจิดก็เป็นหัว clan เทอร์โบใช่ไหมอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้แหละเรียบร้อยยุ่งเหยิงเลยก็คือจอนอ่ะก็อาจจะไม่ได้อยากจะมีปัญหากับเจิดแต่ว่าประมาณว่ามันเกิดเรื่องระหว่าง
ใช่พี่
clan อ่ะแล้วเจิดก็เป็นหัว clan จอนก็เป็นหัว clan เออเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็ต้องออกมา protect ลูก clan ตัวเองนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนผมนะฮะไม่ใช่อยู่จะเกิดและก็ไม่ได้อยู่เทอร์โบด้วยผมอยู่ clan MNJ TV หมูแดงซึ่งกูไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยคนดูแต่โดนเฉยเลย
อย่าโยง
งง
อย่าโยงได้ไหม
เออดีเนาะไม่ได้นะครับเดี๋ยวซ้อน story นะอย่างนี้ไม่ดีนะโอ้โหอ่ะประมาณนี้ครับคนดูผมว่าอันนี้พอพอพอ get อยู่เพราะว่าคนดูเนี่ยจากคลิปก่อนก่อนด้านนี้ที่พิมพ์ไปคนดูพิมพ์มาเยอะเลยว่าพี่จอนโดนจิ้มก่อนพี่จอนโดนจิ้มก่อนเยอะมากนะครับถ้าผมมองในมุมมองจอนนะอ่ะมันอาจจะทำถูกแล้วในในหน้าที่ของการเป็นหัวแคนแต่แค่ไม่ถูกที่ไปด่าเจิดนะแล้วเจิดเนี่ยก็ไม่ผิดเพราะว่าเจิดก็ปกป้องลูกแคนตัวเองเนาะเออแล้วก็เจิดอาจจะแบบเอ้ยคิดว่าจอนมันอาจจะทำคลิปออกมาพูดใส่แรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยอมไม่ได้คือต่างคนต่างยอมไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นหัวแคนด้วยกันทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าฝั่งสองคนเนี้ยไม่มีใครผิดเลยแค่เข้าใจกันผิดแล้วสถานการณ์มันบังคับให้ต้องมาปะทะกันเท่านั้นเองนะครับอืม เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีเรื่องนี้ผม MNJ TV หมูแดงนะฮะไม่ใช่เทอร์โบไม่ใช่จะเกิดนะครับ <laughs> โฟนเอาไหมเราเราจะมาหยุดส่ง
ไม่เอาพี่ยูเอ็ม
เอาไหมถ้าสมมติมันมันซัดกันเราจะมาหยุดสงครามครั้งนี้ดีไหมวะน้อง
พี่ว่าไงผมว่างั้น
นะไม่อยากหยิบตัวละครเก่าเจนเก่าตัวละครลับในตำนานกูมาด้วยดิถ้าเทอร์โบกับจะเกิด
<laughs> จบ
เอาจริงๆแล้วเราสามารถหยุดสงครามครั้งนี้ได้นะเนี่ยแต่ว่าเราเราไม่หยุดแล้วกันนะเราจะเป็นผู้ดูที่ดีนะเพราะว่าผมเนี่ยผู้ชมแถวหน้าเลย
ยังไง เจ๊ใช่พี่ดูดีกว่า
<laughs> เราเป็นผู้ชมที่ดีนะไม่อยากเข้าไปเลยนี่ขนาดไม่เข้าไปยังโดนไปด้วยอะ
เอา
feel ประมาณว่าไอเดียมันด่ากันอยู่แล้วมีคนมาล็อกคอผมมานี่เนมมานี่มามานี่เลยมามาโดนด้วยเลย เยี่ยมจริงตามนี้ครับวันนี้จบกันประมาณนี้เนาะอืมน่าจะน่าจะพอเข้าใจแล้วส่วนมากคือช่วงแรกก็คุยกับจอนนะส่วนหลังก็ผมระบายนะอาจจะมีติดตลกนะผมติดตลกเพื่อไม่ให้มันเครียดนะผมไม่อยากมาพูดให้มันเครียดนะอาจจะพูดมึงมึงกูกูไปบ้างนะขออภัยขอโทษนะครับผมอาจจะพูดให้มันไม่เครียดเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ ก็ปล่อยเขาทะเลาะกันไปเนาะแล้วก็เรื่องจอนผมก็บอกแล้วนะว่าผมไม่โกรธเพราะว่าอันมันมีเหตุผลในมุมของมันเนาะโอเคผมไม่โกรธเพราะฉะนั้นเอาไว้จบตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย